ดีครับ
ครับผม
ใบนั้นหรอ
อันนี้อะไรครับ
อ๋อด้วยใช่ไหม อันนี้ครับนี่
อ่าที่ที่ตรวจไปสี่ห้าคนเมื่อกี้เออผมขอดูที่ท่านให้ตรวจสี่ห้าคนเมื่อกี้ไหนครับ
อยู่ไหนครับ ไหนครับ
ไหนครับอยู่ไหนครับ
ได้ลงไหมครับ
แสดงว่าท่านไม่ให้ใครลงสักคนเลยใช่ไหม
อันนี้มาจากไหนครับมาที่ไหน
ไปลงครับ
สมาคมนักรบด่านเถื่อน
อ๋อ มาตรวจสอบเหรอครับ
ผมมาดูท่านทำอะไรกัน
อ๋อมาตั้งด่านครับตั้งด่าน
ตั้งด่าน
อ่าครับ
แล้วแล้วการตั้งด่านเนี่ยนโยบายหลักเขาให้ปราบปรามผู้มีอิทธิพลปราบปรามอาวุธปืน
อ่า
ปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย
อ่าครับ
แล้ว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 ไอ้ฉี่เนี่ยมันอยู่ในนโยบายไหม
มันก็จับหมดแล้วครับเนาะก็
ไม่ไม่ฉี่นี่มันอยู่ในนโยบายไหม
คือบางคนสงสงสัยหรือเปล่า
อ่าต้องสงสัยก็
สงสัยไม่ได้ท่าน
ขอทดสอบนิดนึง
พรบยาเสพติดต้องใช้เหตุอันควรเชื่อ
ขอทดสอบ ถูกต้อง
เหตุอันควรสงสัยเขาให้ท่านตรวจค้น
โอเคโอเคโทษทีโทษที
ถ้าท่านเจอยาเสพติดท่านถึงจะตรวจฉี่เขาได้
ครับท่านครับ ถูกต้องถูกต้องพูดผิด
อ่าโอเคโอเค
มีเหตุอันควรเชื่อ
อ่า
ถูกต้องครับ
ว่ามีการทำความผิด
ห้าสิบแปดทับหนึ่งพรบยาเสพติด
ครับท่าน
ต้องใช้เหตุอันควรเชื่อว่าบุคคลนี้เสพสารเสพติดหรือเสพยาเสพติด
ครับ
ท่านจะใช้เหตุอันควรสงสัยมาตั้งด่านตรวจฉี่เขาไม่ได้ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วแบบนี่นี่เนี่ยแบบวยสหรือแบบปวสเนี่ยท่านจะต้องให้เขาลงประวัติลงข้อมูลก่อนที่จะให้เขาตรวจ
คือปกติก็ลง
นี่ไงผมถามหาสี่ห้าคนเมื่อกี้เนี่ย
ลงอ่ะ
เนี่ยผมขี่รถผ่านไปมียืนอยู่สองคนและผมกลับมาเมื่อกี้ก็มีตรวจอยู่สองคนแต่ไม่มีการกรอกข้อมูลเลยสักคน